ครับมื้อนี้สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ได้มาอยู่เยี่ยมสวนของพ่อไผ่นะครับ เดี๋ยวพามาชมเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่ สวนเพิ่น คือหกแต่ละพ่อ คือหกแท้หาหอมย่างกับบ่พ่อ พวกว่าสิถ่ายคลิปอยู่นี่หกแท้ ถ่ายไว้หาเที่ยมีคนสนใจ อันนี้บ่อกบนะครับ อันนี้ของยายแมวเราเฮ็ด เราเอาเขามาใส่น้ำเฮ็ดเป็นปลา อากาศตอนนี้อากาศร้อนบ่มีกบโอ้นั่นเด้ดินแล้ว เห็นบ่ครับเห็นบ่ แดดนะครับ มันแดด รูปได้สุดแล้ว เห็นบ่ครับนั่นตัวกบ โอ้ตัวใหญ่แล้ว สี่ตัวโลแล้วนะครับ นี่ตัวตัวหนึ่ง อ้าวลงน้ำแล้ว ส่วนอยู่ป่าหญ้านะครับ อ่าตัวหนึ่ง ส่วนอยู่ป่าหญ้า กบพันธุ์หยังนี่แม่ นอกจากกบแล้วเราก็ปลูกดอกมะลินะครับ ห้อยขาย ขายกับว่าท่านดอกกระโปรงว่าท่านด้วยกันละ จนบ่มีดอกไม้ขาย ปงว่าท่านหลาย เก็บเที่ยหนึงได้พอสิบโลบ่แม่ ฟังทั้งนี้บ่ คือทั้งสองฟัง นี่นะครับชีวิตผู้เฒ่า ผู้เฒ่าดินบ่อยู่บ่เศร้า ปลูกดอกไม้ขาย เลี้ยงกบเลี้ยงปลาขายแล้วยังบ่พอนะครับพาเราพาเบิ่งกิจกรรมเราอีกอย่างหนึ่งนะครับ จักเราสิเอาเงินไปไว้ไสแหน่ สองเฒ่าตายายนะครับกำลังเฮ็ดแนวกิน ลงตลาด คนหนุ่มจนอยากอายบ่ล่ะประเภทเฮ็ดเวียก
เฮ็ดหัวหมู
อันนี้หัวหมูนี่หัวเท่าใดบ่
มันกิโลละ
ซื้อมาตั้งเฮ็ดแนวกินนี่บ่
เออซื้อมาให้มาจะเฮ็ดถ้าดูในกินนี่ละ เดี๋ยวบังก็ไปขึ้นมา
นี่
เฮ็ดเที่ยง
เห็ดเฟียงรับมาเท่าใดแม่เฮือของเจ้าของ
โอ้ยเขามาส่งหกสิบบาทไม่เป็นไรดอก
อืม เนื้อที่บ่มีแล้ว
ไม่ก็ไหว
<laughs> เนื้อที่จนเต็มเนื้อที่
เฮ็ดเราไปเราไปก็ไปสั่ง
ก็สร้างน้องสาวพุ่นบ่แม่
เออลงไปเบิ่งดู เมียอยู่หั่นเมียอยู่ว่างหั่นไปว่านว่านว่านมึงดู
เชื่อรี่เป็นหมากบ่น้อ
เริ่มเป็นดอก
<coughs> ครับ มาเล่นนำยามใดก็มากินแต่หมากเชอรี่เลานี่ล่ะ เห็นบ่นี่ เชอรี่ปลอดสารนะครับ เชอรี่ครับเชอรี่ปลอดสารพิษ อืมหวาน ปลูกที่ย่างที่กินครับปลูกทุกอย่างบักฮุ่งแล้วก็มี ชีวิตบ่ต้องเป็นหนี้นะครับมาอยู่บ้านเฮา ว่าแต่เฮ็ดแบบพ่อใหญ่แม่ใหญ่เลาพาเฮ็ด
เออน้ำมันนี่ก็เป็นเงินหมดละ
มีแต่ผมล่ะแม่เอ้ยเฮ็ดหยังก็เจ๊ง <laughs> ญ้อนคนคนเดียวเนาะ
คนผู้เดียวมึงบักเอ้อบักแองคนที่ไปตำบักแง อันนี้พวกพี่ยังแต่ก็สิบ่ไหวแล้ว
ครับ อันนี้อันนี้บ่แม่นบักเขือนะครับ บักเอิก หมากเป็นคนๆโบราณที่โบราณเฮาตำใส่ หมักฮุ่ง หน่วยใหญ่ครับ พู้นน่ะ ใหญ่กว่าโป้มือผมครับ เอิกโบราณ
เมื่อเขาไปไปแม่สิว่าเนี่ยหันไปท่ายเอา
เนื้อที่จักไร่นี่แม่
นี่ว่าสามไร่กว่านี่ล่ะ เขาไปเบิ่งดูป่าเขาใต้สะพานนั่นคุณแล้วเบิ่งดูพุ่น
เนื้อที่สามไร่กว่า แต่ว่าเฮ็ดเนื้อที่ให้เต็มให้เป็นประโยชน์เบิดครับหม้องใดก็เป็นเงินเบิดครับนี่
เบิ่งดูป่า ป่าเพิ่นมาเกลียด
ปลาอิหยังมาจากแม่ปลาน้ำท่วม
อันนี้ปลานิ่น
ปลาน้ำท่วมนั่นบ่
เออปลาน้ำจวมนั่น
ของผมเอาเข้าเอาพันธุ์เข้า สองพันตัวบ่นี่
บ่บ่บ่ คอกนั้นแม่นปลาดุก
ปลาดุกกับเขากับโปะโต้งคือกันบ่
ปลาดุกกับแม่ซื้อมาเลี้ยงตั้งหากเมื่อปลาถ้าปลาอยู่ในหนองดูบัดนี้
อันนี้ปลาธรรมชาติบ่
ซุ่ม อันนี้ปลาธรรมชาติอยู่ในหัน ตัวใหญ่ๆก็มีถ้าเบิ่งมันสิขึ้นในเบิ่งซุ่มปลา ปลาอีหยังปลาคือปลากับของนั่นน่ะปลาจระเม็ด
อืมจระเม็ด
แล้วก็ปลาบึก
โอ้
ปลาบึกใหญ่ๆก็มีอยู่นี่
โทรศัพท์บ่ดีเนาะ บ่ชัดปานใด
โอ้ยแม่มันไทยมา
ของผมมันซื้อ หลายปีแล้วเด้ ครับบรรยากาศ บรรยากาศพ่อใหญ่แม่ใหญ่แล้วบ่ได้อยู่เทิงอยู่ น้ำทงนะครับอันนี้เลาะโคกเลาะป่า เรามาซื้อที่บุกเบิก
คือมายืนทั้งที่ประเทศดอกมะลิแล้วก็บ่เบิ่งปลาปลาดุก
เราบุกเบิกมานี่ ห้าปีหกปีแล้ว
ระวังระวังปลาดุก
สัวสิได้ส่ำนี้เราก็เฮ็ดทีละนิดทีละหน่อยตามแรงผู้เฒ่ามานะครับ คนหนุ่มอยากอายพู้นล่ะครับ ประเภทเฮ็ดเวียก
เฮ็ดไปจั่งซั้นละ เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
เลี้ยงจนเขารวยเบิดแล้ว
ปลาบึกจะสวยไงดิสำหรับปลาบึกปลาจระเม็ด
มัน มันนั่นตื่นคนอยู่แหม ยามเว็นมันบ่ขึ้น
บ่ย้านตัวใหญ่ไอ้ซุ่มตัวใหญ่บ่
มีแต่ปลาน้อย โอ้เสียดายเนาะมะลิบ่เป็นดอกเนาะ ถ้าเป็นดอกนี่ น้ำพ่อใหญ่แม่ใหญ่เราใส่ในหนองนี้เลย เราบ่ได้เจาะบาดาล เราใส่น้ำหนองเลย ใส่ได้เบิดปีครับ น้ำม่มปี
มันจะไป ฟ้องแม่คือลงมา
บ่กว้างผมว่ามันสิซึมมาอยู่เดะแหม เฮ้อแต่ว่าหม้องนี้มันสูงกว่าเนาะ
บ่ปีกายไปฟ้องมาไกลมาฟ้องให้เทื่อนึงอยู่
น้ำน้ำหนองนี่มันสูงกว่าหนองหนองใหญ่ ถ้ามันต่ำกว่ามันสิมันผมว่ามันสิซึมอยู่
ไปฟ้องมาอยู่ จักหน่อยซุ่มปลาตัวนี้เขาไม่กินปลาน้อยออกไป เฮ็ดไปซะละ
อืม ขึ้นมาไปเนาะบักใหญ่เนาะ คือบ่เอาหอยเชอรี่มาปล่อยเลี้ยงนำได้แหม หอยเชอรี่บ้านเฮา เขาขายเป็นราคาคือหยังนี่ แต่กี้นี่โอ้ยอย่านำไร่นาเฮาสิอึดหยัง อืมจับมาทุบถิ่มมาซื่อแต่กี้บ่ เอ้ยเดี๋ยวนี้เป็นราคาฮอดลูกมันเขาฮอดขาย ขายลูกพันธุ์
บ่ห้อยจูบบ่ห้อยจูบก็เป็นค่า
แม่นไหม
กระปูกระปีบ่ได้ก็เป็นค่า
แต่กี้มีแต่ขา
มันหายาก
นี่แหละครับรถคู่ใจแล้ว รถคู่ใจแม่ใหญ่พ่อใหญ่ อันนี้ก็แขนเป๋ไว้ซื้อแต่บ่มีเวลานอนดอกนี่ เฮ็ดแต่เวียก นี่เราเลี้ยงไก่นำครับ แบบธรรมชาติไปเลย บ่ต้องห่วงว่าสิไปของผู้ใดสวนไผ ทางเข้าบ้าน ลาดยางมาถึงแล้วครับอย่าดูถูกนะครับนอนอยู่โคกก็ได้ ทางลาดยางเข้าป่าได้ครับ
ไปเบิ่งสวนมักธิดาที่เดินมากู้มาหอยเข้าไป
ของไอ้จุ้ยบ่
มีอ้อยมีหยังมีหลายเยอะเบิ่ง
อ้อย คั้นน้ำ โอ้มันย้อนแสงแหม่ ต้องมาถ่ายยามเช้า ถ่ายยามแลงยามยามแลง ตะเว็นตกดิน ครับ อันนี้ก็สิเป็นสุดท้ายแล้วของคลิปนี้ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ครับ โอกาสนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ